สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ค่ะมีนะคะรวบรวมสุดยอดละครจีนย้อนยุคโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์ประจำปี สองพันยี่สิบห้า มาฝากเพื่อนๆกันนะคะเผื่อท่านใดที่แบบงานยุ่งมากยังไม่ได้มาดู ซีรีส์จีนเลยก็จะได้มีแบบอะไรเนาะมาไปดูหน่อย <laughs> แอดวานแนะนำนะแอดวานแนะนำนะคะเรื่องที่แอดวานรู้สึกชอบใจนะเอาละค่ะก็เรื่องที่แอดวานให้มาเนาะเรื่องแรกเลยนะคะก็ต้องเป็นเรื่องอริรักลิขิตใจนะคะเรื่องนี้อืม ไปดูชอบ <laughs> ลีซินกับเฉินเจ๋อหยวนนะคะจริงๆแล้วตอนที่โปรโมทออกมาตอนแรกก็กะว่าเออจะไปดูขำๆแต่ว่าพอเข้าไปดูแล้วเพื่อนๆสนุกไปดูเลยนะคะเรื่องนี้สนุกแล้วก็มีความแตกต่างจากนิยายต้นฉบับก็จริงแต่ว่าบทละครก็เลิศนะคะบอกได้เลยสนุกไม่รู้จะใช้คำไหน <laughs> ก็เป็นแนวแบบเออย้อนยุคที่ดำเนินเรื่องอย่างรวดเร็วอ่าพระเอกหล่อมากนางเอกสวยมากบทดีมากนะคะพระเอกเป็นองค์ชายผู้แบบโอ้โหเวอร์ชันละครบ้าคลั่ง <laughs> บ้าคลั่งนะคะแล้วก็มีความเอ่อมีความแรงรักแรงเกลียดแรงแล้วก็มีฉากแอคชั่นสุดเข้มข้นนางเอกของพวกเราก็โอ้โหค่ะฉากตั้งแต่ อี พี หนึ่ง สองนะคะก็โดนซ้อมน่วมๆเลยแต่ก็รอดมาได้แล้วก็เอาคืนพระเอกสุดมันเลยนะคะเรื่องนี้ก็คือพระเอกกับนางเอกอ่ะเขาดูเท่แล้วก็มีความเข้าใจซึ่งกันและกันไม่ไม่อ่อมไม่เว่นเวอไม่มีฉากงอนไปงอนมาไม่มีเลยทั้งคู่จับมือกันนะคะแบบผลาญ จับมือกันแบบผลาญคนอื่นผลาญศัตรูให้มัน ราบเรียบชอบแบบนี้ <laughs> ชอบแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ตัวร้ายเองก็ไม่ได้สิวตัวร้ายก็ดูแข็งกร้าวนะคะดูแบบเออมีอะไรที่จะมาสู้กับทางพระเอกได้แต่อย่างไรก็ตามไม่มีตั๋วพระเอกไงเออก็ต้องแพ้ไปนะคะพวกตัวร้ายจะแข็งแกร่งขนาดไหนก็ต้องแพ้ไปค่ะอริรักลิขิตใจนะแนะนำเลยนะคะถ้าเป็นเซียนเสียเผื่อเพื่อนๆชอบเหาะเหินเดินอากาศเทพเซียนด่านเคราะห์แนะนำเรื่องของเติ้งเหวยนะคะกับน้องเสียงฮั่นจื่อนะเรื่องนี้ดีนะคะเซนไดเออเรื่องนี้ชื่อไทยชื่ออะไรแย่แล้ว <laughs> แต่ก็อยู่ที่ไอฉีอี้เหมือนกันนะคะเติ้งเหวยเติ้งเหวยไปดูเติ้งเหวยกับเสียงฮั่นจื่อได้ค่ะเรื่องย่อนะคะก็คือในบทละครดีกว่าในนิยายต้นฉบับมากเลยเพื่อนๆบอกเลยนิยายนะคือโอ้โหค่ะมันค่อนข้างเก่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างเก่าแต่ว่าบทละครก็ดัดแปลงมาดีแล้วก็ไปดูเรตติ้งบนโต๊ะป่านเองก็ได้ เจ็ดจุดหนึ่ง เลยนะบอกได้เลยค่ะก็เป็นเรื่องราวของแบบผัดกันเป็นอาจารย์กับศิษย์ชาติแรกชาติสองชาติสามอะไรก็ว่าไปนะคะจากนั้นก็เรียกได้ว่ามีความน่ารักน่าเอ็นดูพระเอกก็หล่อมากนางเอกก็สวยบทก็ดี แล้วก็มีการเสียชีวิตไหมเซียนเซียต้องมีแต่เสียชีวิตแล้วก็ฟื้นขึ้นมาไม่เป็นไรอืมแล้วก็นางเอกก็มีทั้งชื่อเสียงที่ ที่ดีแล้วก็ที่ไม่ดีนะคะรับไว้ทั้งสองอย่างแล้วก็ตัวตนของทั้งนักแสดงพระเอกนางเอกคือเขาจะสลับขั้วกันในแต่ละชาติมีความสนุกดีตอนที่ใครเป็นศิษย์เป็นอาจารย์ก็ช่วยกันปกป้องกันอย่างสุดฤทธิ์เลยนะคะทั้งพระเอกนางเอกมีความคลั่งรักนะคะแต่ว่าพระเอกก็จะมีสีหน้าเย็นชาหน่อยโน่นนี่เนาะซูอี้ซุยนะจำได้เลยนะคะเท่มากเรื่องนี้อย่าลืมไปดูกันส่วนนางเอกของพวกเราก็ตอนแรกก็เป็นเซียนอยู่ดีๆพอมาอีกทีคือยังไงดีโดนใส่ร้ายโดนเรียกว่าปีศาจโน่นนี่นะคะแต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ปีศาจจริงๆแล้ววิชาก็วิชาเซียนแล้วก็เป็นคนจิตใจดีอีกต่างหากอ่ะเพื่อนๆอย่าลืมไปดูกันต่อมาเรื่องที่สามที่อยากจะแนะนำนะคะก็คือไปดูภาพสวยๆนะคะของเรื่องงามบุปผาสกุณาค่ะเรื่องนี้เป็นแนวแบบผู้หญิงเอ่อเพื่อนหญิงพลังหญิงแล้วก็แบบเรื่องราวในครอบครัวแน่นๆเลยนะคะเรื่องนี้ต่างจากนวนิยายต้นฉบับแอดหวานบอกเลยแต่ก็สนุกดีสนุกคนละแบบคนละคนละแบบกันเลยเพื่อนๆคืออย่างนี้คือในส่วนของละครนะงามบุปผาสกุณานางเอกของพวกเราโอ้ยจนจนจนต่อแบบปากกัดตีนถีบทำโน่นทำนี่จนจนนะคะมีเรื่องราวของการสู้ชีวิตแบบแบบจนจนอืมแล้วก็หลี่เซียนของพวกเราก็เป็นเจียงซางหยางที่เป็นพร้อมผู้ผู้ที่จะมาช่วยแล้วก็เป็นผู้ที่มีบุคลิกเหมือนภายนอกต้องเป็นเพย์บอยของสมัยก่อนไม่เอาถ่านอะไรประมาณนี้แต่มีตำแหน่งสูงใช่ไหมล่ะเออมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆไปรู้จักนวนิยายต้นฉบับไปฟังแอดหวานเล่าได้แอดหวานอุตส่าห์เล่าให้ฟัง <laughs> ต้องใช้คำว่าอุตส่าห์เลยนะเพื่อนๆเพราะว่าเรื่องนี้นวนิยายต้นฉบับภาษาจีนเรื่องนี้นะคะมีสิบเล่มอืมเพื่อนๆคิดดูสิบเล่มนะแล้วแอดหวานตัดสินใจที่จะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะเพราะฉะนั้นมันมันมีอะไรพิเศษแล้วมันสนุกมากนางเอกไม่เคยจน <laughs> นางเอกเราไม่เคยจนแต่ว่าปัญหาที่นางเอกจะต้องเจอในสังคมชนชั้นสูงก็คือนางเอกนะคะคือเขาเป็นอะไรไงดีล่ะเขาเป็นฐานะตระกูลเหอคือพ่อค้าที่รวยมากแต่การเป็นพ่อค้าที่รวยมากก็ไม่ได้รับการนับหน้าถือตาแล้วนางเอกของพวกเราก็หย่ามาแล้วนางเอกของพวกเราก็แบบเออได้ขึ้นชื่อว่าสุขภาพอ่อนแอนะคะต้องมีลูกยากแน่เลยคนอื่นก็เชื่อแบบนี้แต่ว่าพระเอกเราก็รักนางเอกมากก็มีการฝ่าฟันการต่อสู้เพื่อที่จะแบบได้ของคู่กันการต่อสู้ในแบบที่มีเรื่องราวชนชั้นมีเรื่องราวราชสำนักอะไรเงี้ยสนุกแล้วสามีเก่าอย่างหลิวซางโอ้ยตามนะคะเพื่อนๆคือมันคนละบรรยากาศกันเลยเพื่อนๆค่ะไปฟังนะคะช่องนี้แหละ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะก็อยู่ในช่องสมาชิกอืม ก็สามารถจะเข้าไปฟังกันได้สนุกเรื่องนี้นะคะ แล้วก็บอกได้เลยพระเอกค่าตัวแพงมาก นานๆทีจะออกมาในช่วงแรก แทบจะหาไม่เจอเลยมีแต่บทนางเอกนะคะอ่ะไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามในเวอร์ชันละครเราจะได้เห็นนะคะ เพื่อนหญิงพลังหญิงนางเอกของพวกเรานั้น ก็แบบโอ้โหค่ะ ตอนอยู่ตระกูลหลิวเนาะถูกครอบครัวสามีปฏิบัติราวกับเป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ แบบอยากได้อะไรก็เอามานะคะสินเดิมโน่นนี่อะไรก็ว่าไป อืม ไม่เป็นไรเพื่อนๆไปดูได้จบดี happy มากนะคะ แนะนำแนะนำต่อไปนะคะ ก็มาดูเคราะห์สวรรค์ทันรักกันหน่อย ถ้าเพื่อนๆชอบแนวเซียนเสีย เรื่องนี้ก็ต้องบอกเลยว่าไปลู่แสดงดี เจิ้งซุนซีก็แสดงดีนะคะ เคมีก็ดีมาก แต่ปมเรื่องไม่มีอะไรมากหรอก อืม สามีภรรยาเขาไม่ไม่ได้พูดกันไง เออ เจิ้งซุนซีเป็นเทพที่ดอกพิกุลจะล่วงจากปาก ไม่พูดไม่อธิบายให้เมียฟัง เมียก็โกรธแค้นนะคะ แบบเสียลูกไปโน่นนี่ แค้นกันสามชาติ เป็นเพื่อนเบาๆ อืม ก็แก้แค้นกันไป ดูได้เคราะห์สวรรค์ทันรักนะคะ เรื่องนี้ เรื่องนี้ก็แนะนำนะเพื่อนๆดูดูได้เลยนะ ต่อมานะคะ เรื่องต่อมาก็เป็นโหหมิงฮาวกับลู่อี้เซียว เพิ่งจะจบไปสู่ห้วงเมฆา อันนี้ก็เป็นแนวแบบเซียนเซียแฟนตาซีเช่นเดียวกัน แต่ว่าสนุกเพราะว่าเรื่องราวมันเป็นแนวแบบกีกลิ่นอายของ Mister and Missus Smith นะเพื่อนๆ แล้วก็มีปมด้วยเออในในบทละครอะไรก็มีการปรับปรุงมาได้ดีนะคะ การต่อสู้อันวุ่นวายมีความใช้ไหวพริบอะไรประมาณเนี้ย นางเอกของพวกเราก็เหมือนจะโดนวางยาพิษโดนอะไรตอนไหนยังไงก็เป็นปมเรื่องมาเรื่อยๆ แล้วกลายเป็นว่าสุดท้ายไม่ใช่รัชทายาทที่แท้จริง กลายเป็นโหหมิงห้าวซะอีกที่กลายเป็นแบบรัชทายาทที่แท้จริงเรื่องนี้ก็ดูได้สนุกดีนะคะ ต่อมาอีกเรื่องหนึ่งอ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่แอดวานก็อยากจะให้เพื่อนๆดูกัน บันทึกหิมะแห่งรุ่งอรุณ เรื่องนี้โอ้โหหลี่หลันตี้กับอ่าวรุ่ยเผิง เรื่องนี้พระเอกนางเอกเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยนะคะ ไม่มีความอ่อมเลย บทละครดีมาก คดีก็มีความยากแต่ก็แต่ก็พอจะเดาๆได้นะ ส่วนของคดีแต่ว่าพระเอกนี่คลั่งรักนางเอกโคตร แล้วก็นางเอกของพวกเราก็อื้อหือค่ะเก่ง แล้วก็คลั่งรักพระเอกด้วย คือเป็นคู่ที่พระเอกนางเอกไม่อ่อม ไม่มีความน้อยใจไม่อะไรทั้งสิ้น แล้วก็ตัวละครอื่นๆที่อยู่ห้อมล้อมก็เป็นตัวละครที่รับบทบาทรับผิดชอบบทของตัวเองได้ดีมากเลยนะคะ สนุกสนุกสนุกเรื่องนี้ บันทึกหิมะแห่งรุ่งอรุณนะ กลัวเพื่อนๆไม่ดูต้องบอกว่าสนุกมากๆ อย่าลืมไปดูกันนะคะ ก็นางเอกของพวกเราเปิดเรื่องมาก็ตายกันทั้งครอบครัวเลย ยกเว้นนางเอกคนเดียว จากนั้นก็โดนฝากฝังให้แบบเข้ามาอยู่ในตระกูลฉินโดยถือฐานะของลูกสาวเนาะ คุณหนูเจ็ดเข้ามาอยู่ในตระกูลฉิน ซึ่งเพื่อนของนางตายไปแล้วอะไรเงี้ย เข้ามาสวมรอยแต่ไม่ต้องสงสัยท่านที่ยังไม่ได้ดู ทำไมเขาจำไม่ได้หรอ ลูกหลานตัวเองจำหน้าไม่ได้ จำไม่ได้หรอก เพราะว่าคุณหนูคนนี้คือออกจาก ตระกูลไปอยู่ที่อื่นเออไปอยู่ที่อื่นกับพ่อแม่แล้วก็ไปเรียนวิชาแพทย์อยู่บนภูเขานู่นไปตั้งแต่ช่วง ห้าหก ขวบอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นที่บ้านจำไม่ได้หรอกว่าโตขึ้นมาหน้าตาเป็นอย่างไรนางเอกก็เลยสามารถจะเข้าไปอยู่ในฐานะของคุณหนูตระกูลฉินได้นั่นเองนะคะอ้าวแล้วค่ะนี่ก็เป็นหกเรื่องด้วยกันที่เอ็ดหวานแนะนำนะเพื่อนๆชอบมากเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวก่อนจะสิ้นปีมันก็ยังเหลือประมาณสองเดือนใช่ไหมล่ะก็ต้องเพิ่มเรื่องไอ้นี่เข้าไปปริศนาลับราชวงศ์ถังซีซั่นที่สามสนุกมากเลยเพื่อนๆไปดูนะสนุกสนุกนะคะบอกได้เลยบทละครโคตรดีเลยนะคะแต่ว่าก็ไม่มีไม่ต้องมีนางเอกก็ได้จริงๆนะแต่เขาก็มีมาให้เออ <laughs> เพราะว่าตัวของคู่หูเนาะซูอูหมิงกับทางด้านของอนักแสดงหยางฉีหวนเองนะคะก็แสดงได้ดีมากๆเลยค่ะในภาคนี้ก็ยิ่งลดเข้าไปใหญ่นะคะมีมีซีรีมีซีซั่นสี่แน่นอนเลยนะคะดูแค่ดูแค่ตอนแรกก็รู้แล้วว่ามาแน่ซีซั่นสี่นะคะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะก็ไม่รู้ตรงใจเพื่อนๆที่เคยดูแล้วบ้างหรือเปล่าแต่ว่าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์จีนนะคะเก็บให้หมดเนาะหกเรื่องเนี้ยอย่าพลาดนะคะเออบวกเจ็ดเรื่องเจ็ดเรื่องกำลัง on air อยู่นะปริศนาลับราชวงศ์ถังณฉางอันนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ